ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมสุพจน์จตุพรอนันตกุลเจ้าของร้านอาหารโคคาและเป็นประธานชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ
โอเคนะครับอาสุพจน์นะครับที่นี่เน้นอาหารประเภทไหนครับ
เป็นอาหารจีนครับ
อาหารจีน
ครับ
วันนี้ฮะมีเมนูสามอย่างมีหนึ่ง สอง สามเนี่ยมีอะไรบ้าง
หมูหันของร้านโคคานี้ หนังจะกรอบและเนื้อข้างในนี้จะสามารถทานได้เลยไปทานที่อื่นทานได้เฉพาะหนังแต่เนื้อนี่ต้องไปผัดเพิ่มปรุงรสชาติใหม่
อ๋อ
คือคืออันนี้คือจุดขายของของเราจานนี้คือปลากระพงขาวน้ำแดงปลากระพงขาวนี้รู้สึกว่าเนื้อจะนิ่มกว่าเขา
อร่อยสุด
ถ้าเป็นกระพงแดงมันจะออกคาว
ครับผม
ถ้าเป็นกระพงดำเนื้อมันจะแข็งมัน
อ๋อนี่
สุดท้ายคือหอยกระทะเราใช้หอยนางรมชนิดใหญ่เรามาปรุงครับ
หอยกระทะ ผมชิมเลยดีกว่า
ครับเชิญเลยครับ
นะครับ เริ่มจากเป็นหมูหันก่อนนะครับ
หมูหัน ครับ
กรอบแล้วไม่มีเนื้อติดเลยนะฮะเป็นหนังหมูที่กรอบอร่อยที่สุดเลยฮะ
ครับ ครับลองตามด้วยมันโถดูครับ
อ๋อนี่มันโถทอด
ครับมันมันโถที่ร้านก็ตีเองตัวนี้จะแก้เลี่ยน
มีสองแบบ อร่อย สุดๆจริงๆครับ นี่เดี๋ยวชิมชิมปลาบ้างดีกว่าฮะ
ครับลองชิมปลาด้วยครับ
รสชาติกลมกล่อมเนื้อปลาไม่คาวเลยทานกับผักบุ้งที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับ
มันเข้ากันดีนะครับอร่อยอร่อยมากครับสุดท้ายอันนี้เป็นหอย
ครับ ครับ
นางรมใช่ไหมครับ
ครับ
กระทะร้อนนะครับ อืมนี่จะออกกลมกล่อมเหมือนกันนะครับ
ครับผม
เนื้อหอยร้อนๆหน่อยหวานๆ
หวาน ครับ
หาร้านอร่อยๆทานเนี่ยผมแนะนำครับร้านนี้ครับร้านโคคารับรองว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับเดี๋ยว
ครับผม ครับ
ให้คุณอาช่วยบอกเส้นทางกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับว่าเดินทางมายังไงบ้าง
เข้าตัวเมืองเจออนุสาวรีย์พญาสุรินทร์
ครับผม
ตรงมาอีกครับแล้วมาผ่านวงเวียนน้ำพุเราเลี้ยวขวาประมาณสามร้อยเมตรครับก็ถึงร้านอยู่
อ๋อก็คือหาวงเวียนน้ำพุให้เจอ
ครับที่ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ครับ